กานต์ วิภากรประกาศข่าวเรื่องเสกโลโซแฟนๆให้กำลังใจเพียบ เรียกได้ว่าบรรยากาศแห่งความหวังเริ่มชัดขึ้น เมื่อช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกเก้า กานต์ วิภากรประกาศตัวหน้าเรือนจำพิเศษมีนบุรี พร้อมโพสต์ภาพและข้อความที่ทำให้หลายคนจับตาความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของร็อกเกอร์ระดับตำนานเสกโลโซ โดยกานต์เผยว่าการอยู่ที่เรือนจำพิเศษมีนบุรีกำลังเดินทางมาถึงช่วงสุดท้าย เนื่องจากในวันถัดไปเสกโลโซจะถูกย้ายไปคุมขังยังเรือนจำเปิดเขากลิ้ง ซึ่งถูกมองว่าเป็นอีกก้าวที่ใกล้ความหวังมากขึ้น นี่คือข่าวดีที่ทั้งครอบครัวและแฟนเฝ้ารอ พร้อมสะท้อนถึงบทเรียนชีวิตครั้งใหญ่ และตั้งใจเริ่มต้นใหม่ด้วยความระมัดระวังมากกว่าเดิม อีกทั้งกานต์ยังกล่าวขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ไม่เคยทอดทิ้ง คอยส่งกำลังใจให้เสกและครอบครัวอย่างต่อเนื่องพร้อมย้ำว่าศิลปินดังฝากความซาบซึ้งใจมาถึงทุกคนด้วย ท้ายที่สุดเธอปรารถนาเพียงลึกๆอย่างเดียว คือการได้ใช้ชีวิตร่วมกันพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งห้าคน มีเวลาความสุขร่วมกันแบบเรียบง่าย พร้อมภาวนาให้ความหวังครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ที่อบอุ่นกว่าเดิม ขอบคุณ New เอ็น ที เอช ค่ะ